นี่คือคำเตือนถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
บัมก่อน เองต้องวางก่อน
ได้
ถ้ามันเห็นมันไม่จอดนิ่งหรอก
ได้
แป๊บนึงรอก่อน
เขาไม่ได้
ตรงปั๊มไดโนเสาร์อะ
เคลื่อนนาน
มันใกล้อยู่
รอกูเซ็ตรถก่อน
เพราะว่าผมมีแค่จังหวะเดียวนะวีเดียว
อันนี้มึงมาปั๊มไดโนเสาร์
มา
เหมือนใช่ป่ะไม่ใช่เหมือนนะเอาหน่อยนะน้องหน่อยนะ
จอดข้างทางดิมึงจอดกลางถนน
เอาของใส่ช่องให้ด้วยให้พร้อมด้วยนะ
ประกันด้วยนะ
ของดูดี
เด็ดของเด็ดของอะไรพร้อม
เอาวุธควักด้วย
ควักเอาเลยควักเอาเลย
รักเพื่อน
มาดัง
ด้วยนะตัวหนึ่งพี่
ฮัลโหลมีใครได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเฉยๆ
เอ้ยยังใครลงรถอ่ะข้างหลังอ่ะ
ไอ้เลสเชิญประตูให้กูหน่อย
เอ้ยมาขับมาขับมาลง
ไหลมั้งมึงไหลมั้ง
ทางรถไฟอ่ะ
ลงทางรถไฟมา
ไปมาลงมา
เขาแล้วบอกผมหน่อยนะจอหน้าเขาแล้วบอกผมหน่อยนะ
เออมาทางรถไฟอ่ะ
พร้อม
หน้าเขาปะ
ตามมาก่อนแก้นไอเอาได้เลยนะแก้น
ถึงนะถึงนะ
จะวางรับมึงบอกนะแก้น
แก้นถ้าจะลงแล้วบอก
ได้เขาเห็นแล้วใช่ไหมเขาเห็นกันแล้วใช่ไหม
เขาเห็นกูแล้ว
ลงเลยแก้นลงเลย
รวมหน่อยมารวมหน่อย
เขาจอดกูกันอยู่นะ
เข้าไปเลย
แก้น
แก้น
ลงแล้ว
ไม่มึงดูเองมึงดูเองมึงดูเอง
ยังไม่ลงยังไม่ลง
รอเห็นวง EMP อ่ะค่อยไป
เราเห็นวงแล้วเข้าเลยนะพี่
ไอ้แกนลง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 แล้วไอ้แกนลงแล้วนะไอ้แกนลง
วางดีวางดีวางดีพังหมดเลย
วางแล้ววางแล้วไปสวยสวย
พังสวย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 
ลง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 
ลงลงลงพังพังลงลงลงโอ้ยใครชนกูวะไอ้เหี้ยเอ
กลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่น
เคสดันมาเคสมาเล่นด้วยกัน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 
ไปกลับไปกลับไปกลับไปเล่นกับไฟ
ตาย
ตายที่อะไรโง่
โง่เหี้ยอะไรมึงสัตว์
โง่เหี้ยอะไรอ่ะแล้วที่อะไรอ่ะแล้วที่อะไรอ่ะ
กลับไปกลางไฟกลับไปกลางไฟกลับไปกลางไฟเอาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยมึงนั่นมึงส่งให้นั่น
เพื่อนเดียวเพื่อนดี
โง่ไอ้เหี้ย
เหี้ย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 
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรสัตว์อะไรมาแล้วไปตัดกระจอกไอ้เหี้ย
เสือแตกไปเนี่ย
นี่มึงดึงเพื่อนดิ
ดันมาหน่อยได้ป่ะ
เอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดีดันขึ้นไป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 
เพื่อนไอ้เตอร์เพื่อน
เคสเล่นด้วยกันเคสเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เรียกไปหน่อยเรียกไปหน่อย
ตาย
เพื่อนไฮเตอร์จุบเพื่อนไฮเตอร์ดึงเพื่อนไฮเตอร์ดึงเพื่อน
ปิดตัวชุบดีปิดตัวชุบดีเคสปิดตัวชุบดีปิดตัวชุบดีมันจะหมดแล้ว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 
มันจะหมด
มันจะหมดแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลย
ไอแทนอีกแล้ว
ควายโง่
เพื่อนเดียวเพื่อนนี้
โง่ไอ้เหี้ย
ชุบตรงกลางตรงกลางกลับมาตรงกลางลิกเพื่อนกลับมาหน่อยลิกเพื่อนกลับมาหน่อยเฮ้ย
ตายโง่ไอ้เหี้ย
โง่เหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวมึงก็รู้
เพื่อนนี้มึงเอาเพื่อนก่อนดิเฮ้ยรีเพื่อนหน่อยไอ้ควายเพื่อนหน่อย
จะหมดแล้วเฮกเตอร์จะหมดแล้วมัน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 จะหมดแล้วโง่ไอ้ควายโง่
เคสไปหาเพื่อนมาเคสไปหาเพื่อนมา
กลับไปเล่นไปกันกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
อุ้ยเฮียตีพี่มองเอาพี่มองดิพี่มองดิ
มันชุบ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 
ชุบเพื่อนหน่อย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 
โบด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 
เอาเพื่อนเอาเพื่อนใส่ลินเอาเพื่อนใส่ลินเอาเพื่อนเห็นปะเอาลมดิเอาลมดิ
ทำเฮียอะไรสัตว์
มึงจะทำเฮียอะไรควายทำเฮียอะไร
เป็นเฮียอะไร
โง่
เป็นเฮียอะไรควาย
ตายตายไอ้ควายตายกระจอกเฮียกระจอก
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
แจ้งหน่อย
เป็นเฮียอะไรควาย
ล้มอารวาสหน่อยล้ม
มึงอะเป็นเฮียอะไร
มึงเป็นเฮียอะไร
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนหน่อย
เป็นเฮียอะไร
มึงอะเป็นเฮียอะไรควายเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรมึง
มึงเป็นเฮียอะไร
พี่คิงเกิดพี่คิงเกิด
ตายชิกาสัตว์
กระจอกไอ้ควายกระจอกกระจอกกระจอกไหวปลายสัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
เหี้ยมันชุบแล้วหมดแล้วมึงอ่ะ
มึงเอาศพมันออกดิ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 
โอ๊ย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 ศพตัวเอาศพตัวเกิดออกศพตัวเกิดออก
ไอ้เหี้ยเออกูโดนเหี้ยไม่รู้โง่ไอ้เหี้ยตัวโง่เลยตัวโง่เลยตัวโง่เลย
ชุบก่อนพี่ชุบก่อน
โง่อีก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 ไอเนี่ยปิดดิปิดดิเดี๋ยว
ว่ายังกากเลย
เหี้ยนี่มีฝั่ง
มึงปีอะไรไอ้เหี้ย
แม่เขาชุบกันอยู่พี่เขาชุบกันอยู่บุดสวยพี่สวยสวย
ทีมาตัวนี้ทีมาตัวนี้ทีมาตัวนี้ทีมาทีนี้เป็นมีดมาได้ปะเปลี่ยนมีดมาได้ปะเปลี่ยนมีดมาเปลี่ยนมีดมาสวยจับจับจับ จับเลยจับเลย
ไม่ทำอะไรซ่อมรถดิ
ตาย
ตายตายตาย
เอาศพออกเอาศพออก
ซ่อมรถได้นะซ่อมรถได้นะซ่อมรถได้นะกืนแล้วกืนแล้วซ่อมรถได้นะซ่อมรถได้นะกืนแล้ว
ไปชุบเขาไปชุบเขาหน่อย
ซ่อมรถได้ซ่อมรถได้ซ่อมรถได้มึงซ่อมรถดิมึงซ่อมรถดิมึงซ่อมรถมึงซ่อมรถ รถกูอยู่ไหนวะ
มันยังไม่ตายคนนึงไงเห็นปะเลนนู้นเลนนู้นทางรถไฟทางรถไฟล้มล้มล้มทางรถไฟเห็นปะ ไอเพื่อนโดน
เฮ้ยกูเผลอกดชุบ เผลอกดปล้น จะไม่หมดเลย เอาเพื่อนก่อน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 สวย
เคลียร์นานจังวะ รีเพื่อนเขาไม่รีเพื่อนบนเขาเต็มเลย
อันนี้ผมเพื่อเอาศพมาดิเพื่อเอาศพมาดิเอาศพ
เอาศพออกดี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  หยิบศพออกหยิบศพออกหยิบศพออก เพื่อนตายบนเขานะพี่เพื่อนตายบนเขานะ
ชิริวชิริวอยู่ไหน
มึงรีบกลับมาดิในบอลมึงรีบกลับมาดิไอ้เหี้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเนี่ยโดนเยอะเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใกล้หน่อยเดี๋ยวศพทิ้งแป๊บนึง
โอ้ใครทิ้งศพมาง่ายจัดเลย
เร็วเร็ว
โอ้ใครทิ้งศพมาง่ายจัดเลยนะครับเอาเพื่อนนะ
เอ้ยมันมีหลุดอีกครั้งนะนีออนอ่ะ
ใช่เนี่ยผมไล่บัมอยู่มันชุบกันอยู่ หน้าคุกหน้าคุกไม่ช่วยบัมหน่อยนีออนหน้าคุกนีออนหน้าคุกจะพัง
พี่กลับไปรวมกับเพื่อนก่อนได้ป่ะที
มันจะพังแล้วพี่บูมช่วยได้ปะ มันคันเดียวเองมันสี่ตัวมันสี่ตัว
เดี๋ยวพี่ไปรับขึ้นรถนะ
อยู่ใต้สะพานนะใต้สะพานนะใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพานหน้าคุก
บนเขาไหวใช่ปะบนเขาไหวใช่ปะบนเขาไหวใช่ไหม
ไหวแล้วไหวแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไกลเลย
มันหนีนะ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 
ตามดิตามดิ
ผมตามอยู่ตามอยู่ ไอ้ กำลังไปทางโรงงานน้ำมันพี่ ขึ้นเขาขึ้นเขาเคลื่อนขึ้น เขาเคลื่อนขึ้นเขาเคลื่อน
ขึ้นเขาเคลื่อนขึ้นเขาเคลื่อน
ผมมีศพอ่ะผมต้องแยกก่อน
ไอ้มันต้องแยกเอาศพแล้วก็ไปช่วยชนเลย15 นาทีมันกลับมาละเด็ก
ไปไหนแล้ววะไอ้ลมตามอยู่ปะ
ใครไม่มีศพบ้างมา
อยู่หลังมึงน่ะ
ตรงไหนละตรงไหนละตรงไหนละใครตามอยู่พี่ตรงไหนละ
น่าจะหลุดเราอ่ะน่าจะหลุด
พี่เลิฟพี่เลิฟมาเอาศพเมื่อกี้หน่อยสามศพพี่คิดด้วย
ไม่มีนะศพกูไม่มีนะกูไม่มีศพ
พี่มาอีกทีแล้ว
อยู่หน้าคุกเลยอยู่หน้าคุกเลย
ผมอยู่หน้าคุกตรงเหลืองตรงเหลืองตรง
ไหนไหน
น่าจะหลุดแล้วพี่ไม่ต้องมา
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ